เหรียญทองในระยะห้าร้อยเมตรไปครับ
มาดูว่าเที่ยวนี้ เอาละโว้ยเที่ยวนี้ตัวไทยตัวเผือกนะครับถือว่าเป็นการชิงถ้วยพระราชทานนะครับนะเอาละครับแต่มีความสำคัญตอนนี้ต้องใส่กันเต็มเหนียวนะเพราะว่าเป็นสร้างศักดิ์ศรีให้กับสถาบันของตัวเองดูที่ว่าวิทยาเขตลำปางก็อยู่เหนือเหนือนะครับทางด้านเชียงใหม่ก็อยู่เหนือสุดกันไปอีกแล้วนะดูที่ว่าไอ้หนุ่มหมูยอไอ้หนุ่มป้าปีไอ้หนุ่มหมูยอป้าปีเจอกับใครไม่เจอไปเจอกับไอ้หนุ่มแคบหมูจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างตีหัวเรือเริ่มเสมอเสมอกันแป๊บเลยดูไม่ออกบอกไม่ได้แล้วตอนนี้ใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่หัวเรือเริ่มจี้มาจี้มาแต่ว่าปากที่หนีปากที่หนีปากที่มือกันเอาเอาไว้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเอาต่างคนต่างกันรัวแล้วดูหัวเรือมังกรเริ่มเสมอกันแล้วใครจะลิ้นยาวกว่ากัน
เข้าเส้นชัย
หมดเป็นหมดครับเที่ยวนี้ลำปางหมดกระเป๋าเลย อ่า
มีเท่าไหร่ใส่หมดครับแม่
โอ้แต่แต่ดีใจนะน่าไปไหว้กันเนี่ยเนาะ
ใช่
เออน่าไปไหว้
ก็เป็นว่าผลการแข่งขันครับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปาง เป็นอันดับหนึ่งครับในเรือสิบฝีพายชายรุ่นอุดมศึกษา รองชนะเลิศไปครับพร้อมถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันดับสองครับตกเป็นของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่ และอันดับสามครับ มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารีครับเป็นอันดับสามอันดับสี่ครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ